รายงานผลการดำเนินงานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหงส์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหงส์มีจำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดังนี้ ระดับประถมศึกษา จำนวน สามสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามร้อยสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ห้าร้อยสิบห้า คน รวม แปดร้อยหกสิบห้า คน โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเยาวชนนอกระบบโรงเรียน รายงานจำนวนนักศึกษาประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ห้าสิบห้า คน เข้าสอบจำนวน สามสิบเก้า คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดเก้าหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน แปดสิบเก้า คน เข้าสอบจำนวน หกสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งหก รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้าสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหงส์ จัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับตามปฏิทินการดำเนินงานและจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญร่วมกันวิเคราะห์หลักสูตรเนื้อหารายวิชาและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยการใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นการมีส่วนร่วมลงมือปฏิบัติจริงเกิดการเรียนรู้ความเข้าใจและการจดจำนำไปสู่ความสามารถในการใช้เหตุผลความเข้าใจเชื่อมโยงในทุกมิติ มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนเพื่อนำผลการนิเทศไปปรับปรุงพัฒนานำข้อมูลมาร่วมกัน พี แอล ซี ศึกษาหาแนวทางและปรับปรุงการสอนในครั้งต่อไป มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อส่งเสริมและป้องกันแก้ไขปัญหาเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็งมีทักษะการดำรงชีวิตได้แก่ การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของผู้เรียนการแนะแนวอาชีพ จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้จบการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจทั้งต่อผู้เรียนและสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหงส์จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา เสริมสร้างให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ ผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ ในการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง ดำเนินการวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมาย จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง คน สอง โครงการการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เข้ารับการอบรมให้มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการจัดทำโครงงานได้อย่างมีคุณภาพ สามารถเขียนเค้าโครง วางแผนการทำโครงงาน เขียนรายงานผลการทำโครงงาน และสามารถนำเสนอผลการจัดทำโครงงานได้ ดำเนินการวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน สาม โครงการรวมพลังรักศรัทธา ขจัดปัญหายาเสพติด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และได้รู้ถึงโทษของยาเสพติดต่อสุขภาพร่างกาย จิตใจและสังคมแก่นักศึกษา พัฒนาทักษะชีวิต ฝึกอบรมให้นักศึกษามีทักษะในการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ การแก้ปัญหา และการปฏิเสธ ดำเนินการวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่สิบสอง คน สี่ โครงการเสริมสร้างความรู้ภัยพิบัติใต้เปลือกโลก และป้องกันอัคคีภัยภายในสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจภัยพิบัติใต้เปลือกโลก ป้องกันและลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ที่อาจเกิดจากภัยพิบัติ ส่งเสริมมาตรการความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ดำเนินการวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ห้า โครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการของนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหงส์ ก่อนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต เพื่อทบทวนความรู้ และเตรียมความพร้อมของนักศึกษาในการสอบ เพื่อให้นักศึกษาสามารถสอบผ่านการทดสอบวัดผลความรู้ตามเป้าหมายที่กำหนด ดำเนินการ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน หก โครงการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองหงส์ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองหงส์เพื่อเสริมความรู้ตามหลักสูตร มุ่งพัฒนาทักษะความรู้ด้านวิชาการสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ดำเนินการวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน